มีผู้ถามมาอีกว่าทำไมผมถึงมองเห็นสีของ จิตของตัวเองและของผู้อื่นได้ ด้วยตาเปล่าหรือว่ามองเห็นอกุศลของตัวเองและของคนอื่นได้ด้วยตาเปล่า เพราะนั้นเนี่ยไอ้ที่เรามองเห็นเนี่ยนะ ของตนเองผู้อื่นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ย คือเรามีผลเขาเรียกว่าปุเพกตะปุญญาตา มีบุญมาจากการก่อนคือเรามีสติที่เราเคยฝึกมาตั้งแต่อดีต อาจจะชั่วโมงที่แล้ววันที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่แล้วชาติที่แล้วที่มันสั่งสมมาแล้วเราก็ทำได้ทำถึง ความละเอียดอันนั้นที่เรามองตน ถ้าเราฝึกละเอียดขนาดนั้นเนี่ยเราฝึกได้ไปถึงขนาดนั้นเนี่ย เราก็สามารถจะรู้จิตใจเราเวลาจิตใจเรา นะมันสงบมันมีความสุข มันก็เกิดการผ่อนคลายมันก็เกิดความเบิกบานมันเกิดความสมบูรณ์ สติของเราที่เข้าไปละเอียดที่เข้าไปรู้เนี่ย นะ เมื่อเราเข้าไปอยู่ในภพภูมิแห่งความละเอียดของสมาธิระดับนั้นแล้วแต่มีขีดความสามารถ ก็อาจจะมองเห็นสีจิตของผู้อื่นก็ได้ แต่เรื่องการมองเห็นอกุศลของตัวเองและอกุศลของผู้อื่นเนี่ย คนธรรมดาก็มองเห็นเนี่ยถ้ามองภายนอกเนี่ย ถ้าเราดูถ้าเรากำลังโกรธอยู่ถ้าเรารู้จักมองตนรู้จักปฏิบัติธรรมเราก็รู้ว่าเราโกรธอยู่ หน้าตาเราก็เคร่งเครียดแดงเลยกำลังโกรธเนี่ยเลือดสูบฉีดแล้วก็มองผู้อื่นเหมือนกันที่เขากำลังโมโหโกธาอยู่เงี้ย นะหน้าเขาก็แดงดำมองขึ้นมาเลยโอ้โห ดูแล้วไม่น่าดูแต่เวลาเขาอารมณ์ดีๆเขาก็หน้าตาเขาก็แจ่มใสยิ้มแย้มเบิกบานผิวพรรณก็ดีเราก็เหมือนกัน แต่ถ้าเรามีสติเจริญสติ นะที่ละเอียดเข้าไปได้สมาธิที่ละเอียดเข้าไปจนอารมณ์ทรงอารมณ์อยู่ในลักษณะนั้นเนี่ยเราก็ อาจจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นเรามีการสัมผัสที่เป็นทิพย์ อาจจะมีทิพย์จักษุ หรือก็เจโต สิ่งที่ว่าเป็นฤทธิ์ทางใจ สามารถสัมผัส ก็คือตัวญาณนั่นเองเป็นตัวข้างเครื่องรู้ก็เกิดมา จากการเจริญสติ สมาธิที่ละเอียดเข้าไป แล้วก็สามารถทรงตัวได้ ขนาดลืมตาก็มองเห็นได้เหมือนกับคนที่ลืมตาแล้วสามารถคุยกับเทพกับพรหมได้กับผีได้ หรือสามารถมองเห็นผีได้ในขณะลืมตาคนอื่นมองไม่เห็น ถ้าคนเราสร้างบุญสร้างกรรมมาไม่เหมือนกันก็เรียกบุพเพกตะปุญญาตาเหมือนกับญาติของข้าพเจ้าเองเป็นโยมป้าสองคน เขาก็เดินไปเดินไปเนี่ยไปเที่ยวงานวัดหรือไง สมัยที่แกยังสาวๆหรือยังเด็กๆวัยรุ่นอยู่พอแกเดินกลับมาแกก็ไอ้คนหนึ่งเห็นผีแต่ไอ้คนไม่เห็น ก็ย้ำให้ดูคนหนึ่งเห็นคนหนึ่งไม่เห็นอันนี้เขาเรียกว่า คนที่เจริญสติ มาแต่อดีตชาติแล้วมันก็จนกระทั่งสติสมาธิเนี่ยมันเกิดขึ้นละเอียดเข้าไว้อยู่ในตัว นะทรงสมาธิได้คนนั้นก็ตานอกตาในมันซ้อนกัน มันก็เห็นด้วยอำนาจของตาในแหละ สภาพของความละเอียดนั่นแหละ อายตนะมันตรงกันส่วนคนที่ใช้ตานอกมองมันมองไม่เห็น นี่คือข้อตัดสินว่าทำไมเราถึง สามารถที่ว่ามองเห็นสีจิตของผู้อื่น ด้วย ตาเปล่าลืมตาแต่ความจริงแล้วมันมองด้วยตาในมันมองด้วยสติสมาธิที่ละเอียด ส่วนคนที่มีจิตใจฟุ้งซ่านเนี่ยคงจะมองยากนอกจากมองอย่างที่ข้าพเจ้าว่าเนี่ยมองภายนอก ดูความเปลี่ยนแปลงของสีผิวเนี่ยมีสติปัญญามาก นะศึกษามามากแต่มันเป็นการมองแบบรอบๆเหมือนคนอ่านหนังสือธรรมะเนี่ยกับคนที่เข้าถึงธรรมะเนี่ยมันต่างกัน คนที่เห็นลมหายใจเข้าออกโดยการปฏิบัติเนี่ยโดยที่ว่าบางทีอาจจะอธิบายมาไม่ได้ แต่บางคนที่อธิบายได้จากอ่านตำราอะไรต่อมีอะไรเนี่ยแต่อาจจะไม่เข้าถึง ไม่รู้จักลมละเอียดเลยไม่เคยลิ้มรสเลยลมละเอียดเนี่ยแต่อธิบายได้อย่างจะแจ้ง เขาเรียกใบลานเปล่า